หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมาดูนะครับว่า ตัวโปรแกรมนะครับมันทำงานร่วมกับ ExtreamKaraoke ยังไงลงก่อนนะครับ ก็มาดู นะครับ มาดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ Midi Mixer นะครับนะครับ เห็นไหมครับ ช่องที่หนึ่งนี่ขึ้นมาแล้ว ช่องที่ สองเห็นไหมครับ ช่องที่ สาม ช่องที่ สี่มันจะทับนะครับ ช่องที่สี่มันจะทับ ทีนี้มาดูนะครับ ช่องที่หนึ่ง เห็นไหมครับ ช่องที่หนึ่ง มันจะทับกัน พอไหม มันอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะพอมองเห็นนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับ ช่องที่หนึ่งตัวโปรแกรม ExtreamKaraoke นะครับกำหนดให้ทำงานที่ ตัวเนี่ยครับ VirtualMidiSynth ตัวเนี้ย VirtualMidiSynth ช่องหนึ่งควบคุมชุดกลอง เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ VirtualMidiSynth นะครับ ช่องที่สองเนี่ยควบคุมชิ้นดนตรี สิบหก ชิ้นนะครับ แล้วก็ตัว VirtualMidiSynth ช่องที่สี่เนี่ยควบคุม ชุด Percussion นะครับ ก็คือชุดกลองนะครับ เพียงแต่ว่ามันแยกมาเป็น Percussion นะครับ ชุดที่ Visual Visual อ๋อทานโทษครับ VirtualMidiSynth ช่องที่สาม ควบคุมพวก Sound Effect นะครับ พวกเสียงปรบมืออะไรพวกนี้นะครับ ไม่งงนะครับ นะครับ ตอนนี้มาดูซิว่ามันออกเสียงไหม ครับ มาเปิด นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ชุดนี่ก็คือตัวชุดกลองเนี่ย ไม่มีละ ไม่มี นะครับ มาดูนี่มาดูตัวที่สี่ percussion นะครับ มันไม่มีปุ้งปุ้งและไม่มีละ รอขึ้น นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ช่องสิบ มันออกช่องสิบโดยค่ามาตรฐานของมันชุดกลองทั้งหมดจะเป็นช่องสิบนะครับ จะเป็นช่องสิบแต่ถ้าเป็นชิ้นดนตรีเนี่ยเราสามารถแยกเป็นช่องอื่นก็ได้ แต่ผมเป็นเอาเป็นค่ามาตรฐานช่องสองแล้วกัน ช่องสองคือตั้งแต่เปียโนจนถึงดนตรีสิบหกชิ้นตรงนี้นะครับ ให้มันออกช่องที่สองเห็นไหมครับ เราปรับลดข้างหน้านี่นะครับ ได้ แล้วเราจะจะให้ตัวไหนเสียงเบาเสียงอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ คือตรงนี้มันสามารถควบคุมได้นะครับ พวกนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สถานะการทำงานของมันนะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสีเขียวๆก็พริบพริบพริบเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าช่องช่องนั้นมีดนตรีนั้นทำงานอยู่นะครับ นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย percussion มาแล้วปุ๊บเอาเสียงลง เนี่ยไม่มีแล้วชิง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 พวกชิง นะครับ เนี่ย มันมีข้อดีอย่างนี้นะครับอันนี้คือข้อข้อดีของ VirtualMidiSynth นะครับ มันทำงานง่ายแล้วก็ใช้ทรัพยากรน้อย ถ้าได้ sound font ที่เสียงดีนะครับ ผมว่ามันก็โอเคเลยนะครับแล้วแล้วมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะเอา sound font ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยทำไมผมถึงเลือก sound font ทั้งมีสามอันนะครับสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอา sound font ตัวนี้กำหนดเสียงช่องนี่ออกออกไปช่องไหนใช้ตัวไหน เนี่ยครับคือควบคุมตรงนี้งงไม่งงนะครับ เอาเอาง่ายๆก่อนมาดูที่ตัว Extreme ก่อนก็ได้ครับเห็นไหมครับ Extreme พวกนี้นะครับเห็นไหม เครื่องดนตรีช่องที่สอง นะครับหนึ่งถึงสิบหกช่องเนี่ยออกมาช่องสองช่องสิบเจ็ดเป็นช่องที่สามส่วนชุดกลองแยกเป็นสอง สองห้องก็คือ ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สี่ของโปรแกรมนี้นะครับ อย่าอย่าสับสนนะครับคือ ตั้งแต่กลองจนถึง ช่องที่ช่องที่หนึ่งแล้วกันช่องที่หนึ่งถึงช่องที่หกเนี่ย ใช้โปรแกรมช่องใช้โปรแกรม VirtualMidiSynth ช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วน Percussion สองอันใช้ Virtual Midi ช่องที่สี่เครื่องดนตรีหนึ่งถึงช่องหนึ่งถึงสิบหก ใช้ Virtual Midi ช่องที่สอง ส่วนสิบเจ็ดก็เป็นอันที่สามนะครับ เห็นไหมครับเอามาดู เห็นไหมมาแล้ว จบพอดีนะครับ ก็คร่าวๆตามนี้นะครับท่านใดที่สงสัยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างคลิปได้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับให้กำลังใจนะครับเผื่อจะมี อะไรดีๆพอมานำเสนอนะครับ มีเทคนิค บางส่วนมานำเสนอเพื่อนๆแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณมากๆอย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ